ครับมื้อนี้เราก็สิพาไปเบิ่งเลาะเบิ่งนกเป็ดเนาะครับ นกเป็ดเกาหลีตัวใหญ่ๆเลยครับ จักสิมีบ่บุล่ะ โอ้คนย่างหลายขนาดเลยมื้อนี้ นกเป็ดนำตามคลอง ตามบุงตามคลองเนี่ยครับ คลองสวนสาธารณะเขาเจ้า โอ้มีมีมีอยู่ครับ ตัวส่ำเป็ดบ้านเราพู้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวสิฮอดใกล้ๆก่อนครับ มันบ่ย้านคนนกเป็ดเกาหลี นี่นี่ครับ โอ้ย ตัวส่ำเป็ดเลยครับ นกเป็ดบ้านเขาเจ้า นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ คันแม่นบ้านเราเดะเนาะ เข้าไปใกล้มันก็ได้เดะ คันแม่นบ้านเรานี่ฮ้วย ซุมสายล่านี่บ่เหลือแล้วครับ จักเป็นนกนกเป็ดอิหยังบุ มีลูกมันพร้อม บ่ตื่นคนเลยรุ่นนี้ ตัวนี้ก็สิประมาณ สามโลสี่โลนี่สามโลนี่ได้ครับสามโลนี่ แก๊บแก๊บแก๊บ อยู่บ้านเรานี่คือสิบ่มีแหล้วเนาะพันธุ์นี่มีก็สิมี นกเป็ดไอ้อิหยังบุล่ะเขาเอิ้น โอ้ใหญ่ครับเดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นกเป็ดอิหยังตีนแดงๆซั้นดอก ใหญ่คักแหมอันนี้ลูกมันบ่นี่ นี่คือสิเป็นแม่มันครับคือ ใหญ่คักนี่มันมาหากินนำห้วยนำอิหยังจั่งซี้ล่ะ นำห้วยนำบุ่งจั่งซี้ โอ้เป็นตามีปลาอยู่เดะล่ะอยู่นี่ก็ บรรยากาศก็กำลังให้พอดีครับ สิตะเว็นกำลังตกดิน เข้าไปใกล้มันนี่ประมาณผมอยู่นี่ประมาณ สามเมตรนี่แหละครับนี่ ครับใหญ่คัก อ่ะไปแล้วคนมา ลอยทวนน้ำมาทีนี้ ใหญ่ครับบ่ย้านคนเลยรุ่นนี้ถ้าอยู่บ้านเรานี่โอ้ยบ่เหลือ อืม ตัวหนึ่งก็ สั่นปีกเฉย โอ้มีนกเจ้าด้วยครับ โอ้นกเจ้าขาวเห็นบ่บ่ ยองซิโอ มาพ้อเกาหลีครับ ชาวเกาหลี เป็นเขาเฮ็ดงามอีหลีครับห้วย ย่างข้ามไปข้ามมานี่ครับ เฮ็ดคักอีหลีบ้านเขา ไปแล้วสงสัยลูกเพิ่นน่ะสามตัวนะ นะครับ นี่ นกเจ้าบ่น่ะ นกเจ้าอิหยังบ่ครับสีดำๆแหม มีเบิดครับอยู่นี่ โอ้ยไปฮอดพู้นครับกองไกลเติบอยู่ครับ กลับมาอีก เลยใช่เลย เห็นบินแวบๆอยู่แถวนี้แหละ โอ้บ่เห็นแล้วครับไปเลยมันตื่นคนมาเมื่อกี้นี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นสะพานเขา เนาะ อ๋อมีคนสิดเบ็ดนำครับทางพุ่น ทางหลังผมครับมีคนสิดเบ็ดนำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักคราวอยู่ อ๋อมาพ้อผู้ใหญ่สิดเบ็ดบัดนี้ครับ มันคือสิได้อยู่บ่ 안녕하세요.
บ่ปากครับเพิ่นบ่เว้านำ 안녕하세요.